สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ามื้อนี้สิพาพี่น้อง ไป นมัสไปไหว้หลวง กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ อยู่จังหวัดชลบุรีนี่แหละครับ อยู่พัทยา คลิปกะสิบ่มีเสียงนะครับ เพราะว่าไป ร่วมพิธีกับเพิ่น กะให้เบิ่งเอาโลดครับ สิได้เลขตัวใด เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับ ถวายประทัด สองพัน ลูก ก็ได้ เลขมาสองชุด ให้พี่น้องมาลองเบิ่งครับ ผู้ใดมักก็ตาม ผู้ใดบ่มักก็ตัดไป ครับ ติดตามเบิ่งเลยครับ
ถือไว้ก่อน
นี่อยู่นี่
ยังไม่กระเด็นยังไม่กระเด็น ไม่กระเด็นหรอกป้า
เดี๋ยวกัน
มีสามตัวเองนะก็
สองตัวหาย สองตัวจะอยู่วันนี้
ตัวขาด
โมทนานะครับพี่พี่อนุโมทนานะครับ
แปดแปดหก
ใช่เหรอเก้าแปดแปด
ไม่รู้อ่านด้านไหนพ่อ เอาด้านเชือกตั้งลงนี่เหรอ เก้าแปดแปดครับ แปดแปดหกเก้าแปดแปด
อ๋อ ได้หมดแหละ เออ
กลัวละ
อธิษฐานนะครับ เอาให้กลับมาให้ปังให้ดังกว่าเดิมเด้อเราทุกคน
พ่อ
สนั่น
ยอดเลย ไม่ไหว ในสลากกินแบ่งเลย
จับตัวเลขหลักที่หนึ่ง
อ่า
คณะกรรมการ
ท่านหัวเราะ
วงล้อ
ท่านยิ้มอยู่นั่นน่ะท่านยิ้มอ่ะ
ปัดปัดปัด
มาถ่ายก่อน
ก็มีแค่เก้ากับแปดกับสอง
ใช่ใช่